ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของวงไอดอลในงาน Seoul Music Awards เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ K-POP ด้วยการคว้ารางวัลใหญ่จากงานประกาศรางวัล Seoul Music Awards ครั้งที่ สามสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นณ Inspire Arena เมืองอินชอน ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญในการเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของวง ตอกย้ำสถานะศิลปินแถวหน้าของพวกเธออย่างสมภาคภูมิ ในค่ำคืนแห่งเกียรติยศ สมาชิกทั้ง ห้า คนได้แก่ มิยอน มินนี่ โซยอน อูกี้ และชูวา ได้ขึ้นรับรางวัลพร้อมกล่าวสุนทรพจน์ที่สร้างความประทับใจอย่างสุดซึ้ง โซยอน leader ของวง กล่าวว่า รางวัลนี้ทำให้พวกเธอนึกถึงจุดเริ่มต้น และเป็นแรงผลักดันให้ทำงานหนักต่อไป เพื่อแฟนคลับ Neverland ที่คอยสนับสนุนเสมอมา ขณะที่มิยอน ซึ่งรับหน้าที่พิธีกรในงานด้วย ได้กล่าวเสริมว่า รางวัลนี้เป็นของทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวพวกเธอ นอกจากการรับรางวัลแล้ว ไอดอลยังได้ปิดท้ายค่ำคืนด้วยการแสดงเพลงฮิตอย่าง Fate ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและอารมณ์ความรู้สึก ส่งมอบความสุขให้กับผู้ชมอย่างท่วมท้น การแสดงดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถรอบด้านและเสน่ห์บนเวทีที่แข็งแกร่งของวง ซึ่งได้รับการชื่นชมอย่างล้นหลามบนโซเชียลมีเดีย ชัยชนะของไอดอลได้จุดประกายการถกเถียงในชุมชนออนไลน์เกี่ยวกับสถานะของต้นสังกัดอย่าง Cube Entertainment แฟนๆ ต่างแสดงความยินดีที่ศิลปินจากค่ายนอกกลุ่ม Big Four สามารถคว้ารางวัลใหญ่มาครองได้สำเร็จ ในขณะเดียวกันก็มีการวิเคราะห์ว่า ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของไอดอลได้ยกระดับให้ Cube กลายเป็นค่ายเพลงขนาดกลางที่แข็งแกร่ง และน่าจับตามองมากขึ้น แม้จะยังมีความท้าทายอีกบ้างก็ตามสำหรับไอดอลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ พวกเธอได้เปลี่ยนชื่อวงอย่างเป็นทางการ โดยตัดคำว่า G ออกไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเติบโตและก้าวต่อไปข้างหน้า ชัยชนะจาก Seoul Music Awards ไม่เพียงเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา แต่ยังเป็นสัญญาณแห่งอนาคตที่สดใส ซึ่งแฟนๆ ทั่วโลกต่างตั้งตารอคอยผลงานอันน่าทึ่งของพวกเธอต่อไป
ฝากติดตามภาพถ่ายดีดีด้วยนะคะ
ดีดี.